ต้องลุ้นเกมที่เหลือ ลูกยางสาวไทย กับอันดับตารางคะแนนศึกเนชั่นลีก 2025 จบลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สัปดาห์ 2 ที่เขตบริหารพิเศษฮ่องกงระหว่างวันที่ 18 ถึง 22 มิถุนายน 2568 โดยสถานการณ์หลังจากทุกทีมแข่งกันไปแล้ว 5 เกมปรากฏว่าญี่ปุ่นที่คว้าชัยรวดทั้ง 5 เกมยึดจ่าฝูงตารางคะแนนด้วยการมี 14 คะแนนเท่ากับ อิตาลี อย่างไรก็ตามจากการที่สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ได้ออกมาประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้ทีมอันดับ 18 ในปีนี้จะต้องตกชั้นทำให้การขับเคี่ยวกันหนักกว่าเดิม ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทย ปัจจุบันรั้งอันดับ 15 ของตารางด้วยการมี 4 คะแนนจากผลงานชนะ 1 และแพ้ 4 นัดต้องบอกว่าสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นเช่นกัน แถมนัดล่าสุดเกาหลีใต้สามารถเก็บชัยนัดแรกได้สำเร็จด้วยการชนะแคนาดา 3-2 เซตทำให้มี 3 คะแนนขยับขึ้นมาอยู่ที่ 17 ของตารางส่วนอันดับสุดท้ายเป็นเซอร์เบียที่แม้จะมี 4 แต้ม ได้คะแนนจากการแพ้ 2-3 เซตทั้งหมด 4 เกม แต่ยังไม่สามารถเก็บชัยได้ จากอันดับตารางคะแนนดังกล่าวทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในทุกเกมที่เหลือเพื่อรักษาสิทธิ์ลงเล่นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกหน้าต่อไป